สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสุข ผมจะบอกนะฮะ ธรรมะเนี่ย ธรรมะที่สอนกันอยู่ทุกวันเนี้ย หลงกันหมดแล้ว ไม่ว่าไอ้พวกไอ้โอโช กฤษณมูรติอะไรก็ตามนะฮะ พวกนี้มันแนวความคิดนะฮะ ใช้ความคิดคิดดี คิดบวก ให้ปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดติดอะไรสักอย่าง ให้อยู่กับปัจจุบันชีวิตมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ร่มไม้อะ ไม้ร่มนะฮะ นั่นมันคิดเอา หาความสุขอยู่กับปัจจุบัน มันไม่มีปัจจุบัน ไม่มีอดีต ไม่มีอะไร ตราบใดที่เราไปเรียนรู้สิ่งพวกนี้นะฮะ ยังมีตัวตนอยู่นะฮะ ยังไม่เห็นความจริง ยังไม่เห็นว่าทุกสรรพสิ่ง ไม่สามารถที่จะเอามาสอนกันได้นะฮะ นะครับ อ.อิสระ แค่ชี้ให้เห็นว่า ความอิสระที่แท้จริงไม่ใช่การปล่อยวางนะฮะ หรือยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่การไม่ยึดติดอดีตหรือปัจจุบัน มันคนละเรื่องฮะ มันเป็นเรื่องที่พ้นข้ามก้าวข้ามพ้นไปจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ จากความยึดมั่นถือมั่นในกระบวนการที่เกิดขึ้นนะฮะ ไม่ใช่การไปเรียนรู้อะไร หรือไปฟังแนวปรัชญาหรืออะไรก็ตาม มันได้แค่ความรู้ความจำ มันไม่สามารถพ้นจากความเป็นตัวตน บางคนบอกว่าเห็นธรรมผม เข้าใจธรรมผม มันไม่มีอะไร เห็นทุกอย่างเป็นคลื่นปรากฏ เนี่ย มโน ผมถึงบอกว่า ถ้าหลุดออกมาจากมันจริงๆ เนี่ยนะฮะ มันไม่มีตัวรู้ตัวนี้นะฮะ ถ้ามันมีตัวรู้ตัวนี้อยู่อะ คนพวกเนี้ยจะไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม เขาจะเชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นเขารู้นะคือความจริง เขาเชื่อว่าเขาไม่ยึดติดกับอะไร เขาปล่อยวางทุกสรรพสิ่ง เขาเห็นอย่างนู้นอย่างนี้ปรากฏ ซึ่งเขาคิดเอานะฮะ เขาไม่ได้เห็นจริงๆ เขาเห็น แต่มันไม่ได้เห็นสัญญาที่ทำงาน สัญญาที่เป็นสัญญาอัตตาในสัญญา อัตตะในสัญญานะฮะ มันก็เกิดกระบวนการองค์ความรู้ คิดว่าตัวเองเข้าใจเข้าถึงนะฮะ ความเป็นอิสระ มันไม่มี แม้แต่คำว่าอิสระก็ใช้กับมันไม่ได้ แม้แต่คำว่าหลุดพ้น หรือบรรลุ หรือพ้นเกิดพ้นตาย หรือไม่หลงอะไรแล้วก็ใช้กับมันไม่ได้ฮะ นะฮะ สิ่งที่อาจารย์วิทย์สอนมันถึงจับต้องไม่ได้นะฮะ ไม่สามารถที่จะเอาไปสอนใครได้เลย ไปชี้ให้ใครก็ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่อาจารย์เท่านั้น คนที่เข้าไม่ถึงธรรมอาจารย์ก็จะได้แค่ความรู้ไปบางส่วนนะฮะ แต่ดับตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ดับอุปทาน ดับความรู้ตัวเนี้ย มันละเอียดนะฮะ มันละเอียดอ่อน ต่อให้คุณเห็นก็ตาม คุณเห็นสภาวะทั้งหลายเนี่ย ตราบใดที่คุณยังเชื่อว่าความสุขคือการไม่ยึดอะไรสักอย่าง หรือปล่อยวางทั้งหมด มันไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณปรุงแต่งมาหรอกครับ นะฮะ มันขาดจากอะไรบางอย่าง หรืออย่างที่ผมพูดก็ยังไม่ใช่ ถึงผมพูดอะไรไปก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ไม่ใช่อย่างที่มันเป็นความเป็นจริงที่คนที่ถึงธรรม อ.อิสระเนี่ย จะเอาสิ่งที่ผมพูดไปไปเล่าต่อได้ หรือไปทำความเข้าใจกับตัวเอง หรือไปปล่อยวางอะไรได้เลยนะฮะ มันจะตกเข้าไปในฝ่ายของสัญญานะฮะ มานะทิฏฐิ ผมถึงบอกว่าทุกคนอย่าประมาทในธรรม อ.อิสระ เดินไปไม่ประมาท เดินตามอาจารย์ไปเรื่อยๆ นะฮะ ฟังอาจารย์ไป อยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะฮะ จนถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับ นะฮะ ถ้าคุณพลาดแล้วคุณก็พลาดเลย ไม่ใช่ว่ามีความสุข เราไม่ยึดติดอะไร เราเข้าใจว่าเราไม่ยึดติดอะไรแล้ว เราอยู่กับปัจจุบันขณะ อิสระจากทุกอย่าง อันนั้นคุณแค่หลอกตัวเอง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก อย่างที่คำพูดหรอก อันนั้นคุณยังมโนเอาอยู่ มันยังรู้อยู่อ่ะ มันยังรู้ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ รู้ว่ามีคลื่นปรากฏแวบไปแวบมา มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อธิบายขึ้นมาทั้งหมดนะ ไม่ใช่คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณอธิบายนะ มันไม่ใช่ มันเป็นการปรุงแต่ง กระบวนการปรุงแต่ง เป็นความคิดความจำความรู้สึกที่เป็นตัวตนทั้งหมด ลูกศิษย์ทุกคน อ.อิสระจึงบอกว่า ถ้าเธอคิดว่าเธอเข้าใจ เธอมองว่าเธอเข้าใจแล้วนะครับ เอาเพลงขึ้น นั่นแหละครับ เธอจะหลงทันทีเลย ไม่มีอะไรเข้าใจหรอก ความเข้าใจมันเป็นเพียงคำพูด ความเข้าใจจริงๆ มันไม่ได้การเข้าใจแบบนั้นนะฮะ แล้วมันไม่มีภาษาบอกนะฮะ เพราะตัวเนี้ย ตัวสัญญาเนี่ย อัตตะในสัญญาเนี่ยมันละเอียดมันเนียน เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่า คนเรามันจะหลงได้ง่าย มันไปไม่ถึงที่สุด อย่างเก่งเธอก็ได้แค่ความรู้ชนิดนึง แต่ต้องไปต่อนะ ถ้ายังเข้าไม่สู่คำว่า วิมุตติญาณ เธอไม่สามารถจะก้าวข้ามพ้น ฮะกุศล เธอเพียงแต่จิตเธอเป็นเพียงจิตเธอดวงจิตของเธอมันเป็นกุศลแค่นั้นเอง แต่มันยังก้าวข้ามความเป็นกุศลไม่ได้ กุศลจิตไม่ได้ นะฮะ ผมต้องบอกว่า ทุกคนจะต้องเข้าสู่ คำว่า วิมุตติ ญาณ ถึงรู้ว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่ปรุงแต่ง นะฮะ ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่ใช่ความคิดเอา คำว่าวิมุตติญาณไม่ใช่ความคิดขึ้นมาเข้าใจ นะฮะ อันนั้นไม่ใช่เลย ตัวดับตัวนี้มันเป็นเรื่องยากฮะที่จะดับมันได้ดับอุปทานตัวนี้ โอเค สาธุครับสวัสดีครับ